สวัสดีครับผมอินทราครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมธงชัยตั้งเจริญกุลครับ ในสัปดาห์นี้รายการทอผู้เฒ่าเล่าเรื่อง จะพาท่านไปเยี่ยมชมจังหวัดจังหวัดหนึ่ง ซึ่งอยากจะเล่าให้ท่านผู้ชมได้ทราบว่าแต่ดั้งแต่เดิมมาเนี่ยเมืองนี้เป็นเมืองที่ค่อนข้างจะปิด คนไปมายากมากลุงอิท
ครับ
นะฮะ
ฮะ
เป็นเมืองอยู่ตอนใต้ของจังหวัดนครสวรรค์
ครับ
นะครับก็แปลว่าสมัยนั้นถนนหนทางก็ไม่มี
ครับ
นะฮะรถไฟไม่ถึง ไปทางเดียวถ้าไปต้องไปทางเรือ
อีกแล้ว
เท่านั้น
ครับ
เท่านั้น
เท่านั้นเลย
<laughs> เท่านั้นนะฮะ
ครับ
เอ่อ เอ่อต้องไปทางแม่น้ำเจ้าพระยา ต้องไปแยกเข้าแม่น้ำสแกกลังเข้าไปนะหรือไม่ก็ต้องไปข้ามโป๊ะ
ครับ
โป๊ะก็คือแพขนานยนต์ที่ลากข้ามแม่น้ำจากอีกฝั่งหนึ่งมาอีกฝั่งหนึ่งเท่านั้นนะ
ครับ ฮะ อืม
ถึงจะไปได้จังหวัดที่ว่าก็คือจังหวัดอุทัยธานี
ครับ
นะฮะด้วยความที่ว่ามันไปมายากตามที่ว่านี้อุทัยธานีเนี่ยคนอุทัยธานีเขาก็เลยจะมีคำพูดประจำเมืองของเขาอยู่ว่า
ครับ
มาอุทัยไม่ต้องอุทธร
อืมไม่ต้องร้องไม่ต้องบ่นอะไรทั้งสิ้น
ไม่ต้องบอกเนี่ย
ห้ามบ่น
มา มาอุทัยไม่ต้องอุทธร ค่ำแล้วก็นอนที่เมืองอุทัยเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
อืม สโลแกน
ครับก็แปลว่าค่ำแล้วก็นอนที่เมืองอุทัย
ครับ
กลับก็กลับไม่ได้รถก็ไม่มีเรือก็หมดแล้วอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะ
อืม แล้วห้ามบ่น
ห้ามบ่นไม่ต้องอุทธรณ์ว่ากันอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ ไม่ต้องอุทธรณ์ครับ
ก็แปลว่า เอ่อนั่นคือสมัยนั้นแต่เดี๋ยวนี้
ครับ
หนังคนละม้วน
ครับ
อุทัยธานีเจริญมากลุงอิท
ครับ
เป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์เชิงวัฒนธรรมเชิงธรรมชาติมีมรดกโลกมีอะไรถ้ามีอะไรน่าสนใจที่วันนี้เราจะคุยกัน
ครับ
ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบเนี่ยนะฮะครับ
ครับ ก็อย่างอย่างที่ลุงธงว่านะครับอุทัยธานีวันนี้ แต่ถึงอย่างไรก็ตามฮะอุทัยธานีวันนี้ยังคงความวิถีของความเป็นวิถีของชาวบ้านชีวิตเรียบง่ายนะครับบ้านอาศัยบ้านเรือนอาศัยส่วนใหญ่ก็เป็นแพในลำน้ำสแกกรังแล้วก็บางส่วนบ้านเรือนก็อยู่บน บกมีการอนุรักษ์ไว้อย่างดีทีเดียวนะครับวิถีชีวิตอยู่อย่างพอเพียง
อืม อืม
แล้วก็คนอุทัยธานีเป็นคนหาเงินเก่ง
อืม
หาเงินเก่งเก็บเก่ง
อืม
ใช้ไม่เก่ง
ใช้ไม่เป็น
ใช้ไม่เป็นใช้ไม่เป็นไม่ได้เกี่ยวกับใช้สุรุ่ยสุร่าย
หรือ อืม
คือใช้ไม่เป็นคือเก็บอย่างเดียว
คือไม่สมัยก่อนไม่ไม่ค่อยมีที่ใช้ด้วย
ฮะ
นะก็บอกไม่รู้ไป
ยิ่งเป็นเมืองอย่างนั้นด้วยนะ
เออค่ำแล้วก็นอนที่เมืองอุทัยก็นอนกันอยู่
อืม ครับ
<laughs> ไม่ไม่ไม่มีเวลาใช้เงินอืม
ชาวบ้าน ครับชาวบ้านร้านช่องก็เลยมีสตุ้งสตังว่ากันว่า
สตาหาหาเงินเก่งฮะคนอุทัยธานี
เก่ง ว่ากันว่าขนาด คนมีสตังค์ที่ขับรถเบนซ์
อืม
ยังจากหัวเมืองใหญ่ๆยังต้องขับรถไปที่อุทัย
ขับรถเบนซ์ไป
ขับรถเบนซ์เนี่ยไปกู้เงินคนอุทัย
อืม อ่า
แต่พอสิ้นเดือนมาคนอุทัยนั่งสองแถว ไปเก็บเงิน
<laughs> เก็บดอก
ไปเก็บดอกจากคนที่นั่งรถเบนซ์เนี่ยที่ไป
ดอกเบี้ยเก็บดอกเบี้ย
ดอกเบี้ยเนี่ยก็แสดงว่าคนที่ขับรถเบนซ์เนี่ยไม่รวยจริงเท่ากับคนที่นั่งสองแถวคือคนอุทัยธานี
เออ เออ
นะครับและก็ในขณะเดียวกันนะครับหลายๆท่านก็เข้าใจว่าเมืองอุทัยธานี อยู่ที่ลำน้ำสแกกรังปัจจุบันคือไม่ได้โยกย้ายไปไหนจริงๆไม่ใช่
อืม
เมืองอุทัยธานีเก่านั้นอยู่ที่ตำบลอุทัยเก่า
อืม
อำเภอหนองฉางนะครับ
อืม
เรื่องนี้รายละเอียด ผู้สันทัดกรณีนั่งอยู่ตรงนี้แล้วลุงธง
อืม
ครับเรื่องของอุทัย
ก็พูดถึงอุทัยธานีเนี่ยที่เราเห็นกันทุกวันนี้ที่ริมแม่น้ำสแกกรังนี่เป็นอุทัยใหม่
ครับ
นะฮะก็ถ้าอุทัยเก่าจริงๆก็ที่ ต้องที่ตำบลอุทัยอุทัยเก่าอำเภอหนองฉาง
ครับ
นะไอ้นั่นเป็นอุทัยดั้งอุทัยเดิมนะครับเอาอย่างนี้ เอาตั้งแต่สมัยสุโขทัยก็แล้วกัน
ครับ
ในประวัติศาสตร์ที่เขาบอกว่าท้าวมหาพรหมเนี่ยก็พาคนไทยไปสร้างบ้านแปลงเมืองนะสร้างเมืองอยู่ที่ อุทัยธานีเก่าเนี่ยนะฮะ ที่หนองฉางนะฮะตอนนั้นก็เรียกว่าไปสร้างบ้านแปลงเมืองก็อยู่รวมกันทั้งกะเหรี่ยงทั้งมอญอะไรอย่างเงี้ยแต่คนไทยจำนวนมากก็สามารถสร้างเป็นบ้านของของตัวเองอยู่ได้
ครับ
นะครับก็พืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ เรียกว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าว
ครับ
ก็เลยเป็นอู่ข้าวอู่น้ำ
ครับ
นะฮะโดยที่ว่าเป็นคนไทยก็เลยจากอู่ข้าวอู่น้ำก็เลยกลายเป็นอู่ไทย
ฮะเพี้ยนเพี้ยนไป
นะเออ เดิมเรียกอู่ไทยไปไปมาๆไอ้อู่หายไปกลายเป็นอู่เฉยๆกลายเป็นอู่ไทยว่ากันอย่างนั้นนะฮะ
ฮะ ครับ ไทยเมื่อก่อนก็ใช้สระไอ สระไอไม้บลายใช่ไหมฮะ
อ่า ฮ่าใช่
ครับ
อู่ไทยแปลว่าอู่แหล่งค้าอุดมสมบูรณ์ของคนไทย
โอ้ไทย ครับ
ต่อมาคำว่า อู่ก็กลายเป็นอุ
โอ้
อุไทย
ครับ
ลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็จากนี้แล้วต่อมาก็มีคำว่าธานีต่อท้ายเป็นอุทัยธานีไอ้ต่อท้ายที่อุทัยธานีนี่เพราะว่าในสมัยสมเด็จพระเอกสมเด็จพระเอกาทศรสนะโปรดเกล้าให้ตรากฎหมายพระธรรมนูญแล้วในกฎหมายพระธรรมนูญก็เขียนคำว่าอุทัยธานีก็เลยคำว่ามีคำว่าธานี
ครับ ครับ
ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นหัวเมืองขึ้นกับมหาดไทยเมืองอุทัยธานีเก่าเนี่ยจริงๆแล้วถ้าดูปัจจุบันมันจะลึกจากอุทัยปัจจุบันนี้เข้าไป ด้านลึกเข้าไปข้างในเนี่ยนะฮะ ตอนนั้นก็แปลว่าเวลาการค้าการขายแน่นอนสมัยก่อนเวลาค้าขายก็ต้องใช้ทางเรือ
ทางเรืออย่างเดียว
ทางเรือต้องทางแม่น้ำทีนี้ที่อุทัยเก่าเนี่ยการค้าการขายเวลาจะมีสินค้าอู่ข้าวอู่น้ำขนข้าวอะไรออกมาขายที่ก็ต้องมาที่แม่น้ำสะแกกรังก็ขนออกมาคราวนี้คนคนจีนซึ่งมารับซื้อข้าวซื้ออะไรต่างๆทั้งหลายก็มาสร้างโกดังยุ้งฉางอยู่ที่ริมแม่น้ำสะแกกรัง
ครับ ฮะ
ก็มีคนมาสร้างบ้านสร้างอะไรอยู่กันริมแม่น้ำสะแกกรังเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น
ครับ
จนเจริญคนจีนไปอยู่เยอะที่ที่อุทัยธานี
อื
คนจีนเรียกอุทัยธานี ปัจจุบันนี้นะเรียกว่าซิเกียกั้ง
นั่น
ซิเกียกั้ง
ซี่เกียกั้ง
ซิเกียกั้งสแกกังนั่นแหละ
สแกกังอ๋อซี่เกียกั้ง
เออก็แปลว่าเป็นอุทัยธานี
ไม่คงไม่ใช่ภาษาจีนนะเป็นภาษาไทยแต่พูดเพี้ยน
อ่าใช่
ซี่เกียกั้งอ่ะ
เป็นเป็นสำเนียงจีนแต้จิ๋ว
อืม
พูดคำว่าสแกกังเป็นซิเกียกั้ง
ซี่เกียกั้ง
คือให้ให้ให้มันถูกถูกทำนองถูกถูกไอ้เนี่ยซิเกียกั้งเป็นว่ารู้กันนี่คือสแกกัง
นั่นแล้วกัน ครับ
อ่าเมืองสแกกังว่ากันอย่างนั้นเถอะ
ครับ
นะฮะซิเกียกั้งนี้ก็เลยตั้งยุ้งฉางมีบ้านเรือนไปอยู่กันเจริญเติบโตมาเป็นตลาดใหญ่เป็นหัวเมืองใหญ่ คราวนี้ไอ้ที่อุทัยเก่าก็เลยค่อยๆค่อยๆคนก็ค่อยๆอพยพมาอพยพมา ก็กลายเป็นว่าคนก็ไม่ค่อยอยู่แล้วที่อุทัยเก่า นะแล้วมีอยู่คราวหนึ่ง ข้าหลวงของอุทัยธานีที่จะไปรับราชการเป็นเจ้าเมืองข้าหลวงที่ว่านี้
ครับ
พอมาเห็นอุทัยธานีใหม่ก็เลยบอกโอ้ไม่ไปแล้วอุทัยเก่า บังเอิญแถวนั้นไข้ป่ามีเยอะถ้าไปอยู่อุทัยเก่าเดี๋ยวก็
ตายแน่
จะตายแน่เดี๋ยวเจอไข้ป่าก็เลยก็เลยตกลงกันก็เจ้าเมืองชัยนาทก็แบ่งกันตรงนี้แหละนะขออยู่ตรงนี้ริมริมแม่น้ำสแกกลางเนี่ยออกไปหน่อยเดียวข้ามฟากก็เป็น
เอาเอาไข่เอาไข่ปลาไปทั้งนั้นมั่ง
อ่าพอข้ามข้ามฟากไปปั๊บก็เป็นมโนลมอะไรตัว
ครับครับแถวนั้นแถวนั้น
ดูชิดมาทางด้านนี้นะ ก็เป็นที่มาก็เลยตั้งบ้านแปลงเมืองเป็นอุทัยธานีอยู่แม่น้ำสแกกลางมาจนทุกวันนี้
ครับ
ครับ
เมืองอุทัยธานีนี่ยังมีความสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์ที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งคือเป็นเมืองพระชนกจักรี
อืม
นะครับหรือว่าพระปฐมบรมมหาชนก แปลเป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆก็คือเป็นเมืองของต้นต้นตระกูลของพระราชวงศ์จักรีนั่นเอง นะครับ คือพระราชบิดาของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ชื่อว่าทองดี
อืม
รัชกาลที่หนึ่งท่านทองด้วง
ทองด้วงใช่
ทองด้วงแล้วก็พระราชบิดาก็คือทองดีเป็นคนเมืองสแกกรัง นะครับปัจจุบันนี้ ยังมีพระรูปประดิษฐานอยู่บนยอดเขาสแกกรัง
อืม
นะครับพอพูดถึงเขาสแกกรังแล้วเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว คนจะ คุ้นกับภาพนี้ ภาพของ งานตักบาตรเทโวในช่วงออกพรรษา
ออกพรรษา
โดยเฉพาะที่วัดสังกัดรัตนคีรีนะครับภาพสวยงามมากเลย วันตักบาตรเทโวในช่วงของออกพรรษาก็จะมีขบวนเทวดามีนางฟ้านางสวรรค์พระภิกษุสงฆ์เป็นแถวเป็นแนวจากยอดเขาลงมาสู่พื้นราบ เหมือนกับลงมาพระพุทธองค์ลงมาโปรดสัตว์อะไรจากสวงสวรรค์ลงมาโปรดสัตว์อะไรทำนองนั้นก็จะมีเป็นภาพที่สวยงามมากคนก็จะแห่แหนกันไปมีทีวีก็จะไปถ่ายทอดสารพัดช่องก็จะไปถ่ายทอดออกมาให้คนทั้งประเทศได้เห็นกันเป็นประเพณีที่ดีงามประเพณีที่เป็นขึ้นชื่อ
จากสวงสวรรค์ เป็นงานใหญ่ของอุทัยธานีงานตักบาตรเทโว
งานใหญ่ของอุทัยธานี ครับและอะไรไม่ว่าสิทีนี้ ปกติแล้วก็เป็นเรื่องธรรมดาที่คนจะมาสองข้างทางนี่ที่จะมาคอยตักบาตรเทโวแต่เขามีประเพณีก็คือมีประกวดกันด้วยโต๊ะหมู่บูชา
อืม
ที่วางในห้างร้านต่างๆในบ้านช่องห้องหอนี่แต่ที่ไม่เหมือนชาวบ้านคือโต๊ะหมู่บูชามีงาช้างสวยๆทั้งนั้น
ครับ เกือบทุกหลังเลย
สวยๆทั้งนั้นเลย
อืม
เรียกว่าเป็นมหกรรมงาช้างก็ว่าได้
ไอ้ที่ว่านี้เป็นเป็นมรดกนะเนี่ย
เยอะมาก มรดกนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะเข้าใจว่าไปตัดเปิดกันมาใหม่ๆไม่ได้เป็นมรดกตกทอดปู่ย่าตายายเลยนะครับเพราะว่าถ้าขืนเป็นของใหม่ๆนี่ก็ถูกจับ
อืมอืม
จับแน่ตอนนี้งาช้างจับแน่
<laughs> เพราะฉะนั้นใครอยากเห็นงาช้างเก่าๆอันเป็นมรดกของชาวอุทัยธานีก็ต้องไปงานตักบาตรเทโว
นะครับ ครับ
เพราะมีการประกวดการจัดโต๊ะหมู่บูชางามมาก
สวยมาก
นะฮะเป็นวิถีไทยวัฒนธรรมไทยๆที่หาดูได้ยาก
นะสวยงามมาก ครับ
นะครับ คราวนี้พูดถึงวัดสังกัดรัตนคีรีที่ยอดเขาสแกกลังแล้วนี่ก็ยังมีวัดอื่นๆอีกที่อุทัยธานีวัดสำคัญอยู่หลายๆวัดของอิฐ
ครับ
นะฮะแล้วก็วัดเอที่สำคัญก็คือถ้าพูดถึงหลวงพ่อฤาษีลิงดำ อย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
วัดจันทารามบางคนบอกไม่รู้จักวัดจันทาราม
ครับ
ต้องบอกวัดท่าซุง
วัดท่าซุง
เอออย่างเงี้ยคนก็จะรู้จักวัดท่าซุงของหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยแม้ว่าถ้าหลวงพ่อท่านจะละสังขารไปแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
แต่ว่าลูกศิษย์ลูกหาท่านก็ยังไปกราบไปไหว้ร่างของท่านก็ยังอยู่เนาะแล้วก็ที่วัดหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงวัดจันทารามเนี่ยวัดเดียวกันเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
ก็มีการก่อสร้างมากมายสถานปฏิบัติธรรมโรงพยาบาลมีโรงเรียนมี เอ่อเครื่องยาสมุนไพร นะครับผมเคยไป ที่บนศาลาก็จะมีทั้งยาหม่องยาดมยาอมอะไรเป็นที่เป็นเกี่ยวกับสมุนไพร
ท่านทำเอง
ทำเอง
ครับ
ทั้งพระทั้งลูกศิษย์วัดได้ช่วยกันทำแล้วก็เอารายได้เพื่อที่จะไปบูรณะปฏิสังขรณ์วัดเนี่ยนะอันนี้ก็ก็เชิญชวนหากว่าใครสนใจก็ก็ไปกันได้นะที่วัดจันทารามหรือวัดท่าซุงนะครับแล้วก็ใครไปก็จะมีโอกาสได้ไปกราบนะสังขารของ หลวงพ่อหลวงปู่ฤาษีลิงดำ
ยังอยู่
ซึ่งยังอยู่ที่นั่นเก็บไว้อยู่
ครับเป็นโลงแก้วนะครับเป็นโลงแก้วหลายๆครับ
ครับ แค่แค่ไปชมวัดนี่ก็ชื่นใจแล้วเพราะว่าเอ่อ กับปรากฏ มีสิ่งปลูกสร้างอะไรต่างๆมากมายเยอะแยะไปหมดครับ
ครับ ไหนๆก็คุยถึงเรื่องวัดแล้วนะครับก็คงจะแถมให้อีกสักวัดหนึ่งก็แล้วกัน
ครับ
วัดอุโบสถาราม
อืม
อุโบอุโบสถนี่แหละอุโบสถารามนะครับเป็นวัดอยู่ที่ริม น้ำสแกกรัง
ครับ
วัดนี้สถาปัตยกรรมนี่สวยงามมากทีเดียวเป็นวัดที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าท่านได้เสด็จประพาส
ครับ
ประพาสต้นหัวเมืองฝ่ายเหนือนะครับในปีนั้นโดยเสด็จจากแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็เข้าไปยังแม่น้ำสแกกรังมีโอกาสได้ขึ้นไปวัดนี้นะครับแล้วก็ไปได้ไปถวายเครื่องอัฐบริขาร
อืม อืม
ให้กับท่านเจ้าอาวาสนะครับ
ครับครับ
และโดยบริเวณรอบของวัดก็สวยงามมีเรือนแพ
ครับ
เรือนแพนี่น่าจะเป็นสัญลักษณ์เหมือนกันเลยนะของอุทัยธานี
ครับ
วิถีชาวบ้านดั้งเดิมก็ยังอยู่พอให้เห็นอยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็ที่แน่นอนที่สุดพอพูดถึงเรื่องของแม่น้ำสแกกรัง สแกกรังนี่ส่วนใหญ่แล้วก็จะนึกถึง ปลาแรด
อืมใช่ใช่ใช่
แรดนี่ปลานะไม่ใช่คน
ปลา
ไม่เข้าใจเหมือนกันคำว่าแรดปลาแรดหรือว่าแรดนี่ทำไมถึงมาใช้กับคน
เออเออ
ที่จริงไม่ได้เกี่ยวกันเลยแรดเขาก็ดูบึกบึนดูสวย
เออนะเออเป็นเป็นมี
สง่า นอมีอะไร
มีรอเอออย่างเงี้ยนะ
แล้วมาใช้กับคนอะไรทำนองนี้
เออความหมายเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเลยคนละเรื่องเลยทำให้พอคนบางทีคนจะไปซื้อปลาในตลาดยังบอกปลาดังหน่อย
เออ
แรดต้องเบาๆ <laughs> ต้องเบานิดนึง
เออเออเออ
แล้วปลาแรดที่นี่อร่อยมากของอุทัยธานีอร่อยมากกลิ่นหอมไม่มีคาวรสหวานนะครับเนื้อนุ่มพอเปิดออกมาอย่างนี้นะ
เออ อืมอ่าเออ
พอเอาหนังเปิดพัวมันขาวจั๊วเลย
อืมไอ้ที่ว่านี่
ปลา
ปลา
ไม่ใช่คน นะฮะขาวจั๊วเลยครับปลาแรดดังมาก
เออ ครับ
ของอุทัยธานี
คือคือปลาปลาแรดอุทัยธานีค่อนข้างจะเป็นที่นิยมเหตุผลคือส่วนใหญ่จะเลี้ยงที่กระชัง
ครับ
เพราะจะเลี้ยงกระชังมันมันจะ
น้ำไหล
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 สะอาด
ไม่คาว
นะฮะไม่คาวนะฮะ
ครับ
แล้วก็ไม่มีกลิ่นกลิ่นโคลนกลิ่นอะไรลักษณะอย่างนี้ไม่ไม่ใช่ปลาปลาบ่อ
ครับ ครับ
นี่เป็นปลากระชัง
ครับ
อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นใครก็ตามทีที่ไปถึงอุทัยธานีแล้วถ้าไม่ได้ลองรับประทานปลาแรดที่อุทัยธานีก็แปลว่าไปไม่ถึงอุทัยว่ากันอย่างนั้นเถอะ
ครับ
นะฮะไปถึงอุทัย
อย่าอุทธรณ์นะ ถ้าไม่ได้กินปลาแรดอย่าอุทธรณ์
อยากอุทธรนะ
อ่า
คราวนี้กินปลาแรดกันเสร็จสรรพแล้วท่านผู้ชม ก็จะแนะนำอีกสิ่งหนึ่งที่ชาวจังหวัดอุทัยธานีรวมไปถึงชาวไทยเราด้วย
ครับ
ภูมิใจกันมากเลยนั่นก็คือเรื่องของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง นะฮะ ตรงนี้เนี่ยอยากจะเรียนท่านว่าเป็นมรดกโลกนะเป็น ในเรื่องทรัพยากรธรรมชาตินะครับ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งนี่ก็ครอบคลุมพื้นที่กว้างใหญ่มหาศาลเลย
ครับ
ไพศาลจากอุทัยธานีต่อไปจนถึงกาญจนบุรี
ครับ
เป็นผืนป่าตะวันตกว่ากันอย่างนั้นนะครับ ที่ยังสมบูรณ์อยู่ว่ากันอย่างนั้นเลยทีเดียวนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่เราท่านทั้งหลายก็จะต้องช่วยกันรักษาหวงแหนดูแลให้ดี
ครับ
ว่ากันอย่างนั้นเถอะนะเพราะว่า อนาคตต่อไปถ้าเราไม่ช่วยกันนี่โอกาสที่มันจะไปเปลี่ยนแปลงสภาพไปก็อาจจะเป็นไปได้ต้องช่วยกันแล้วใครก็ตามทีที่จะเข้าไปเที่ยวที่ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งอันนี้ต้องขออนุญาตนะ
ยังไม่ใช่สุ่มสุ่ม
อ่า
สี่สุ่มห้าส่งเดชเข้าไปไม่ได้
อ่า อยู่อยู่ดีๆบอกเอ๊ะไปเที่ยวกันหน่อยดีกว่าควักกระเป๋าไปเลยไม่ใช่
นะพร้อมกับปืน
ไม่เอาไม่ได้เลยอย่างนั้นอันตรายมากเลย
<laughs> ไม่ได้ นะ
นะบอกแล้วว่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านี่เขาเขาจะดูแลเข้มเข้มมากเลยทีเดียว
ครับ ครับ
นะแล้วก็ต้องได้รับอนุญาตนะที่จะเข้าไปเนี่ยนะครับแล้วก็ไปแล้วก็จะต้องเที่ยวให้อย่างคนที่เอ่อเป็นนักอนุรักษ์ซะหน่อย
ครับ
นะช่วยดู
ถ้ารักธรรมชาติรักป่า
อ่า อ่า
ก็น่าจะไป
ไปแล้วก็ขออนุญาตให้ถูกต้องอะไรสักอย่างนี้นะครับอย่างน้อยที่สุดก็ต้องเกรงใจอนุสรณ์สถานของท่านสืบนาคเสถียร
ครับ ครับ ครับยังอยู่ตระงานอยู่
สืบสืบนาคเสถียรนี่ท่านเอ่อ พูดภาษาชาวบ้านเรียกว่าฆ่าตัวตายเพื่อที่จะประกาศให้โลกรู้ว่าที่ มรดกโลกห้วยขาแข้งนี้มีสัตว์ป่ามีอะไรมากมายเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามทีที่จะมาทำลาย เอเอเอบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายในนั้น
ครับ
ตายดีกว่าอะไรประมาณนี้
อืม เป็นการจุดประกายนะ
จุดประกาย
จุดประกาย
พอท่านสิ้นไปคนหนึ่งคนนี้โอ้โหคนก็ออกมาช่วยกันช่วยกันดูแลอันนี้ไม่ใช่เฉพาะแค่ที่ห้วยขาแข้งเท่านั้นทุกพื้นที่ที่เป็นป่าในประเทศไทยเนี่ยเราท่านทั้งหลายไม่ว่าจะเข้าไปเที่ยวไปอะไรก็แล้วแต่ต้องช่วยกันดูแลช่วยกันอนุรักษ์ก็ว่ากันทั้งพืชพันธุ์ไม้ด้วยนะสัตว์ป่าทั้งหลายให้อยู่ของเขาอย่าอย่าไปยุ่งไปเอาเขาออกมาไปกินไปทำร้ายเขาอะไรประมาณอย่างนั้น
โอ้โห ครับ ใช่ อืม ไม่ใช่ว่ามีป่าในข้างทางนะ
ครับ
แล้วก็ข้างในโล้นหมด
เอออย่างเงี้ยนะ
บางที่บางแห่งบางประเทศ
ยิ่ง ยิ่งช่วงนี้ประเทศไทยเราเนี่ยต้องต้องดูกันเยอะเราจะเห็นว่ามันมีข่าวออกมาเยอะมากเลย
อืม ครับเยอะมาก
การรุกที่ ที่ป่าป่าป่าสงวนเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าเป็นคดีไปเลยเยอะแยะไปหมด
หน้าตอนนี้วุ่นวายมากเลย
อะไรตำนองนี้ต้องต้องช่วยกันนะฮะต้องช่วยกันเพราะฉะนั้นที่อุทัยธานีมีเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งอันเป็นมรดกโลกที่เราทุกคนภาคภูมิใจแล้วต้องช่วยกันดูแลรักษาให้สืบต่อไปนะครับ
ครับ ครับ จังหวัดอุทัยธานีฮะมีคำขวัญเหมือนกับเช่นจังหวัดต่างๆนะครับคำขวัญก็คืออุทัยธานีเมืองพระชนกจักรี ปาแรดดีประเพณีเทโวส้มโอบ้านน้ำตก มรดกโลก ห้วยขาแข้ง แหล่งต้นน้ำสแกกรังตลาดนัด โคกระบือ
ครับ
นี่เป็นเป็น คำขวัญ
คำขวัญประจำจังหวัด
นะครับ และดอกไม้ดอกไม้ประจำจังหวัดก็มีเหมือนเช่นที่ทุกๆจังหวัดแล้วครับมีดอกสุพรรณิกานะครับส่วนต้นไม้ประจำจังหวัดคือต้นสะเดา
อืม
เออชอบอันนี้ชอบ
อืม
สะเดานี่เป็นอะไรที่ชอบมาก
แสดงอุทัยธานีปลูกสะเดากันเยอะมั้ง
เยอะน่าจะน่าจะเป็น เป็นเมืองสะเดา
เพราะฉะนั้นช่วงสะเดาน้ำปลาหวานคงจะหารับประทานง่าย
โอ้โห ฮะ แหมเปลี่ยนจากปลาดุกเป็นปลาแรดก็น่าจะได้
ใช่ปลาแรดเผาก็โอเคนะ
นะเผาก็ได้โอเคนะ
เออโอเค
บางคนบอกว่าสะเดาต้องปลาดุกว่างั้นจริงๆมันน่าจะเป็นปลาแรดได้ด้วย
อืม เออปลาดุกบางคนก็ปลาช่อน
ปลาช่อน
ปลาช่อนปลาช่อนเผาปลาช่อนย่างอะไรเงี้ย
แต่เขาว่าปลาปลาดุกมันเป็นชู้กันว่างั้น เป็นชู้กับ
<laughs> สะเดาอ๋อ
สะเดาว่างั้น รสชาติดีเหมาะสำหรับคนวัยรุ่น
เออ เออ
วัยรุ่นรับประทานแล้วดีเหลือเกินเจริญอาหาร
เพราะเพราะฉะนั้นคำขวัญของจังหวัดเนี่ยก็แปลว่ารวมของดีของจังหวัดด้วยเอาตรงนี้ซ้ำอีกทีหนึ่งมีอะไรบ้างนะ
ทั้งนั้นเลย อุทัยธานีนะฮะ
เออเออ
มีอุทัยธานีเมืองพระชนกจักรี ปลาแรดดีประเพณีเทโว ส้มโอบ้านน้ำตกมรดกโลกห้วยขาแข้งแหล่งต้นน้ำสแกกรังตลาดนัดดังโคกระบือ
ก็แปลว่าฟังคำขวัญจังหวัดแล้วก็หลับตาเห็นภาพหมด
ครับ เห็นหมดเลย
นะครับ
นะครับ
เพราะฉะนั้นอุทัยธานีปัจจุบันเนี่ยท่านผู้ชม อุทัยธานีปัจจุบันนี้ก็เรียกว่าเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวแล้วนะครับไม่เหมือนเก่าเป็นเมืองท่องเที่ยวทั้งทางด้านศิลปะวัฒนธรรมวิถีชีวิตผู้คนริมน้ำสแกกรังนะครับรวมไปถึงธรรมชาติป่าเขาลำเนาไพรอย่างที่ว่านี้ การเดินทางไปมาสะดวกสะดวกเดี๋ยวนี้
ไม่มีอุทธรณ์ละ
นะ ไม่ต้องตอนนะ
<laughs> ไปมา
ไม่เหมือนเก่านะเหมือนเก่าอย่างที่บอกว่าตั้งแต่ต้นรายการท่านผู้ชมคุณอุทัยธานีเขาบอกเขาแขกมาเยี่ยมบ้านบอกมาอุทัยให้สบายใจมาอุทัยไม่ต้องอุทธรณ์
อืม
ค่ำแล้วก็นอนที่เมืองอุทัยเขาว่าอย่างนี้
นั่นแหละ ถึงอุทธรณ์ยังไงก็ไปไม่ได้
อ่าแต่ตอนนี้ขอโทษทีที่อุทัยธานีนี่ก็แปลว่าที่พักโรงแรมนี่เยอะมากจะเอาชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นห้ามีหมด
อืม ครับ ครับ
นะเป็นรีสอร์ทเป็นอะไรโอ้โหใหญ่โตเดี๋ยวนี้นะฮะ
แล้วคนอุทัยก็ยังรวยอยู่เหมือนเดิม
รวยเหมือนเดิมแต่ที่ที่ชอบมากๆที่ไปอุทัยธานีก็คือว่า เขาเขารักษาเรื่องของความเป็นศิลปะวัฒนธรรมของพื้นบ้านยังดีอยู่
ครับ
เรือนแพ ยังมีอยู่นะ
ครับ
นะบางจังหวัดนี่เรือนแพ
ยกละยกขึ้นไปอยู่บนบก
ยกหมดเลยนะ
ทำเป็นพิพิธภัณฑ์
ครับแต่อุทัยธานีก็ก็น้อยลงนะแต่ถือว่ายังมีอยู่
ครับ
นะเรือนแพยังมีอยู่บางส่วนและส่วนที่บ้านที่ปลูกบนบกที่ปลูกมาเมื่อร้อยกว่าปีก่อนอะไรอย่างเงี้ยสมมติว่าอย่างนั้นสองร้อยปีที่แล้วเนี่ยเขาก็ยังอนุรักษ์ไว้อย่างดี
ครับ ครับ
วัดวาอารามโบสถ์เรื่องของศาสนสถานวัดวาอารามนี่เขาก็ยังรักษาไว้อย่างดี
ครับ
นะรักษาไว้อย่างดี เพราะฉะนั้นเราจึงได้เห็นงาช้างอย่างที่ที่เราเล่ากันฟังไง
ครับ
ถึงปีปีปีหนึ่งเนี่ยพองานตักบาตรเทโวก็จะมาประกวดประขันกันมาตกแต่ง
สวยงาม
เอ่อ
แล้วรักษาแบบมีความรู้สึกว่าหวงแหน
ครับ
บรรดาพวกนักค้างาช้างน้ำลายไหลเป็นทางเลย
<laughs> แต่เป็นเป็นมรดกนะ
<laughs> เป็นมรดก
ยืนยันนะไม่ว่าของใหม่นะฮะ
ไม่มีไม่มี
เดี๋ยวเอคนอุทัยจะไปฆ่าช้างเอางาไม่ใช่
ครับ ไม่มี
สมัยสมัยนู้นซึ่งอาจจะเยอะนะแต่สมัยนี้ไม่มีละ
ครับ ครับ
เราจะต้องช่วยกัน
ฝรั่งมังค่าก็ชอบนะฮะชอบในเรื่องของเอ่อวิถีชีวิตอย่างนี้จริงๆฝรั่งมาเมืองไทยบางคนเข้าใจว่ามาดูความทันสมัยอะไรไม่ใช่หรอกส่วนใหญ่ที่มานอกเหนือจากพวกที่รีไทร์แล้วนะฮะพวกที่เข้ามาเที่ยวจริงๆนี่ส่วนใหญ่ก็จะมาดูวิถีชีวิต
ดูแลต่อไป อืม อืม อ่า
ว่าเขาอยู่เป็นยังไงอยู่บ้านไม้เป็นยังไงลักษณะอะไร
อืม อ่า อยู่แพอยู่เรือนแพเป็นยังไง
อยู่เรือนแพเป็นยังไง
เออ
แต่อย่างที่ว่านะอย่างที่ลุงธงว่าบางจังหวัดไม่เข้าใจในเรื่องนี้ดันไปเอายกเอาเรือนแพมาไว้บนบกแล้วก็ทำเป็นพิพิธภัณฑ์เรือนแพ
อืม อืม
แล้วก็เอาเรือนแพขึ้นมาซะ
เหลือเป็นแค่พิพิธภัณฑ์
อืม
แต่ที่อุทัยธานีเรือนแพจริงๆยังอยู่นะเป็นวิถีคนยังพายเรือหาปลาอะไรยังเห็นอยู่
ครับ มันวิถีชีวิตที่ผมชอบนะเรือนแพเนี่ยกระชัง
นะ กระชังกระชังปลาเลี้ยงกระชังปลาก
นั่นเหมาะเลยกับเรือนแพที่อยู่เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ห้องน้ำห้องเนื้อก็
็ยังมีอยู่ ครับ อยู่ตรงนั้น
ลงนั้นลงมานะปลาโอ้โหพอลงไปทีปลาขึ้น
<laughs> ไม่อย่างบางบางเมืองที่มีมีเรือนแพเยอะๆนี่โอ้โหเป็นหลายๆหลายๆหลังเนี่ยนะ
นะ ครับ
ไอ้ที่ลุงอีทพูดเมื่อกี้นี่แหละ
ครับ
สิ่งปฏิกูลทั้งหลายเวลาลงน้ำที่ออกมาเป็นตันๆเลย
อือหือมาเป็น
<laughs> แล้วไม่สงสารคนปลายน้ำมั่ง <laughs> ประมาณอย่างนี้ก็เลยต้องต้องยกขึ้นมา
ครับ เขาเรียกว่า บางคนบอกข้าวเม่า <laughs> บอกก็เมามาแล้วปลาเปลอตอดกันกันเดียวมันหนาวครับ
ไม่ไหวแล้วครับ ไม่ไหวแล้วครับ ก็สรุปว่าไปอุทัยธานีก็สะดวกสบายไปเที่ยวไปชม
ครับ
ไปศึกษาศิลปะวัฒนธรรมวิถีชีวิตพื้นบ้านน่ารักมากอุทัยธานี นะแล้วก็ไปอุทัยไม่ต้องอุทธร
ครับ
<laughs> ค่ำแล้วไม่ต้องนอนอุทัยก็ได้
ครับ
<laughs> หนทางสะดวกไปมาหรือจะนอนจะนอนสักคืนสองคืนที่อยู่ที่พักโรงแรม
สะดวกสบาย ไปสัมผัสสัมผัส
เออสัมผัสชีวิตว่าเขาอยู่กันยังไงโรงแรมที่พักรีสงรีสอร์ทเยอะแยะไปหมดตอนนี้ที่อุทัยธานี
ฮะ ครับ
เชิญท่านไปเที่ยวไปชมกันนะครับ
อยากให้ไปฮะอยากไปเที่ยวเมืองไทยน่าเที่ยวครับ
ครับ
บางคนบอกว่ามีเงินตั้งเยอะแยะพอมีเงินปั๊บ มักจะบอกว่าถ้ามีเงินจะไปเที่ยวประเทศนั้นประเทศนี้ไม่ต้องเราต้องถามตัวคุณเองว่าเจ็ดสิบกว่าจังหวัดเนี่ยไปครบหรือยัง
อืม ครบแล้วหรือยัง
บางคนนี่เป็นคนภาคใต้หรือว่าคนภาคอีสานภาคกลางจังหวัดที่อยู่ในแต่ละภาคของตัวเองอาศัยอยู่บางครั้งยังไม่ครบเลย
ไปไม่หมดเลยอืม
ยังไม่หมดเลยฮะแล้วเมืองไทยถ้าไม่ดีจริงคนต่างชาติเขาไม่แห่แหนกันมาขนาดนี้หรอก
อืม
บอกไว้
อืม
นะครับ
โดยโดยเฉพาะอย่างยิ่งอุทัยธานีไปแล้วหรือยัง ถ้าไม่ไปเชิญไปเที่ยวสัมผัสดูสักครั้งหนึ่งท่านจะติดใจ
รับรองว่าไม่อุทธรณ์แน่
<laughs> หมดเวลาแล้วทอผู้เฒ่าเล่าเรื่อง
ๆครับ
พบกันใหม่ตอนต่อไปคราวหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้งามอุทัยธานีพิไลรุ่งเรืองสมนามอุทัยประเทืองอารามเรื่องแหล่งฝัน อุทัยน่าชมที่รมระวีเฉิดฉันละอองสีทองพริ้งพันที่ลาวันชื่นตา ดินแดนแห่งความสุขสันต์ฤทัยร่มเย็นเป็นสุขสดใสพองชนชื่นใจ ทุกเวลา โอ้เมืองอุทัยผูกใจไว้ด้วยมนตรา งามป่าไพรท้องไร่ท้องนาข้าวผักและปลาไม้ป่าสมบูรณ์ โขดเขินเนินเขาตระงานเงื้อมเงาหน้ามอง